คำถามที่ว่า ระบบการเงินของสหรัฐอเมริกาจะล่มสลายหรือไม่ และเงินดอลลาร์จะเป็นกระดาษแบบเวเนซุเอลาหรือไม่ จากแฟ้มสืบสวนทั้งหมด ผมขอตอบตรงๆ มันจะไม่พังในแบบที่เราคิด แต่มันจะ "เปลี่ยนรูป" ผ่านการทำลายล้างค่าของสกุลเงินตัวเองอย่างมหาศาล หลายคนจินตนาการว่าอเมริกาอาจจะประกาศผิดนัดชำระหนี้เหมือนประเทศอื่นๆ แต่สิ่งนั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้น ทำไมนะหรือ เพราะสหรัฐถือไพ่โกงที่ไม่มีใครมี นั่นคือเครื่องพิมพ์เงินดอลลาร์ สกุลเงินสำรองของโลก ดังนั้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจึงไม่ใช่การล้มละลาย แต่เป็นการผิดนัดชำระหนี้ทางอ้อมผ่านเงินเฟ้อ กระบวนการของมันแยบยลและโหดร้ายมาก เมื่อไม่มีใครอยากซื้อพันธบัตรรัฐบาล ธนาคารกลางสหรัฐหรือ The Fed จะเป็นผู้ซื้อรายสุดท้าย ด้วยการพิมพ์เงินใหม่ขึ้นมาจากอากาศ แล้วผลลัพธ์คืออะไร ผู้ถือพันธบัตรจะได้รับเงินคืนครบทุกดอลลาร์ แต่เป็นดอลลาร์ที่อำนาจซื้อได้ลดลงอย่างมหาศาล มันเหมือนกับคุณให้เพื่อนยืมทองไปหนึ่งบาท แล้วเพื่อนคืนทองให้คุณหนึ่งบาท แต่เป็นทองหนึ่งบาทที่ถูกนิยามใหม่ว่าหนักแค่ครึ่งสลึง นี่คือการปล้นความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่เกิดขึ้นอย่างถูกกฎหมาย แต่ถ้าจะพิมพ์เงินมหาศาลขนาดนั้น ดอลลาร์ก็ต้องอ่อนค่าลงทันทีสิ คำตอบคือใช่ แต่ยังไม่ใช่ในทันที และนี่คือความย้อนแย้งที่อันตรายที่สุด ชะตากรรมของดอลลาร์ในอนาคตจะมาในสองระยะ ระยะที่ หนึ่ง The Dollar Wrecking Ball ลูกตุ้มทำลายล้าง ในช่วงเริ่มต้นของวิกฤต เมื่อความเชื่อมั่นสั่นคลอน จะเกิดปรากฏการณ์การแย่งชิงดอลลาร์ เพราะหนี้สินส่วนใหญ่ของโลกอยู่ในรูปของเงินดอลลาร์ ทุกบริษัท ทุกธนาคาร ทุกประเทศ ต้องหาดอลลาร์มาจ่ายคืนหนี้ พวกเขาจะเทขายทุกอย่างที่มี หุ้น พันธบัตร สกุลเงินอื่น เพื่อเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ ผลลัพธ์คือ ค่าเงินดอลลาร์จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงแรก มันจะทุบทำลายค่าเงินสกุลอื่นทั่วโลก รวมถึงเงินบาทของเรา และทำให้ราคาสินทรัพย์อื่น ๆ ดิ่งเหว ระยะที่ สอง The Great Devaluation การดิ่งเหวสู่ภาวะไร้ค่า เมื่อลูกตุ้มได้ทำลายล้างทุกอย่างไปแล้ว และธนาคารกลางได้เริ่มกระบวนการพิมพ์เงินล็อตสุดท้ายเพื่ออุ้มระบบ เมื่อนั้นเองที่โลกจะตระหนักว่า ดอลลาร์ที่ทุกคนแย่งกันมากำลังจะถูกผลิตออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความเชื่อมั่นจะหมดสิ้นลง และค่าเงินดอลลาร์จะเริ่มอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงและถาวร เมื่อเทียบกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างทองคำและที่ดิน นี่คือจุดสิ้นสุดของอำนาจเงินดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินโลก สหรัฐอเมริกาจะไม่ล้มละลาย แต่จะเลือกหนทางที่จะทำให้ปัญหาของตัวเอง กลายเป็นปัญหาของคนทั้งโลก ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อรักษาระบบนี้ไว้ ก็คืออำนาจซื้อของทุกคนที่เก็บออมในรูปของเงินดอลลาร์ ฉะนั้น ใครถือเงินสด อำนาจการซื้อของจากเงินสดจะลดลงไปเรื่อยๆ แค่เราถือเงินสด เราก็จนลงแล้ว